สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ แอดมินนะคะมาคำนวณหวยยีกี่ 4 ตัวเนาะ อันนี้เป็นหน้าตาของโปรแกรม DNAbet 4 ตัวนะคะ ตอนนี้แอดมินอัปเดตให้ถึงสูตรที่ 20 แล้วนะคะ เป็นสูตรใหม่นะคะ แล้วก็จริงๆแอดมินใช้สูตรนี้ มาหลายวันละนะคะ มาหลายเดือนแล้วเนาะ แต่ทีนี้เนี่ย แอดมินเพิ่งมีเวลาว่างนะคะ มาทำสูตรนี้ เนาะเพิ่งมีเวลาว่างนะคะ ก็เลย วันนี้ก็เลยมาอัปเดตสูตรนี้ให้กับเพื่อนๆนะคะ สูตรนี้นะแอดมินแนะนำนะคะว่าอาจจะเริ่มเล่นนะคะ ตั้งแต่รอบที่ 10 นะคะ ไม่เกินรอบ 30 เนาะ แนะนำนะคะ ถ้าคุณเล่นสูตรนี้ทุกวันนะคะแอดมินแนะนำว่าวันไหนลงทุนเท่าไหร่กำไรเท่าไหร่นะคะแล้วให้ถัวเฉลี่ยเป็นรายเดือนเอานะคะ ว่าแต่ละเดือนเนี่ยเรากำไรเท่าไหร่ นะคะเนาะสำหรับใครที่จะใช้สูตรนี้นะคะ ทีนี้เนี่ยสูตรนี้เนี่ย เป็นสูตรนะคะ เลขชุดนะคะ มีทั้งหมด 10 ชุดนะคะ ถ้าเราเล่น 24 กลับเนี่ยทุนอยู่ประมาณ 240 บาทต่อรอบนะคะ ก็สูตรก็เหมือนสูตรอื่นๆ สูตร 16 สูตรอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จริงๆ สูตร 16 ก็ยังเดินดีอยู่นะ วันนี้ก็แตกนะคะ แต่แอดมินอาจจะไม่ได้ทำคลิปนะ แอดมินจะมาทำคลิปสูตรที่ 20 นะคะ แอดมินจะทำคลิปแยกไปของแต่ละสูตรนะคะ เพื่อนๆจะได้ไม่งงเนาะ โอเคนะคะ สูตรนี้เนี่ย แอดมินจะยกตัวอย่างนะคะ เริ่ม test ให้เพื่อนๆดูนะคะ ตั้งแต่วันที่ 23 จนถึงปัจจุบันนะคะ สูตรนี้เนี่ยมันเข้าทุกวันนะคะ แต่ทีนี้เนี่ยมันจะแตกก่อนแตกหลังนะคะ แตกถึงรอบไหนแค่นั้นนะคะ แต่ถ้าให้แอดมินแนะนำเนี่ย แอดมินแนะนำให้คุณเริ่มตามตั้งแต่รอบที่ 10 ไม่เกินรอบ 30 นะคะ ถ้าตามจนถึงรอบ 30 แล้วมันไม่มานะคะ แนะนำให้หยุดนะคะเนาะ ถ้าตามถึงรอบ 30 เนี่ย ถ้ามันมานะคะ เราก็ยังพอเหลือกำไรเนาะ แต่ใช้ทุนสูงนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย นะ ถ้าเรามีทุนเยอะพอสมควรแล้วเรามั่นใจในสูตรนี้นะคะ ว่ายังไงก็ต้องมาจากการเก็บสถิตินะคะเนาะ เราก็สามารถที่จะจัดได้นะคะ หรือเวลาคุณจะเล่นนะคะ คุณอาจจะไปตามในแต่ละรอบก็ได้นะคะ จากสถิติที่แอดมินจดนะคะ มันจะชอบเข้าในรอบที่ลงท้ายด้วย 7 นะคะ เวลาคุณคำนวณเสร็จเนี่ย รอบไหนที่ลงท้ายด้วย 7 คุณก็อาจจะซื้อเลขชุดนี้นะคะ แต่ถ้าวันไหนที่มันไม่มาเนี่ย คุณอาจจะ เตรียมตัวเตรียมใจนิดนึง แต่อาจจะไม่ได้ใช้ทุนเยอะมากนะคะ เพราะว่าจากสถิติที่แอดมินเก็บมาเนาะ เลขเนี่ยมันชอบไปลงในรอบที่ลงท้ายด้วย 7 นะคะ ก็ถือว่า ถ้าเราจะเล่นล็อก ในแต่ละรอบก็ได้นะคะเนาะก็ลองเป็นอีกแนวทาง นะคะสำหรับคนที่งบน้อยนะคะเนาะต้องบอกก่อนนะว่าโปรแกรมของแอดมินเนี่ยเป็นโปรแกรมคำนวณหวยยีกีนะคะที่ใช้ ทุนเยอะพอสมควรนะคะถ้าคุณจะเล่นเนี่ยคุณต้องวางแผนการลงทุนให้ดีๆนะคะอ่ะทีนี้ มาเริ่มกันเลยนะ จริงๆสูตรนี้เนี่ยเดี๋ยวแอดมินจะเอาไปสอนในคอร์สเรียนนะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยสูตร มันจะเป็นอีกลักษณะสูตรของอีกสูตรหนึ่งเนาะถ้าเราอยู่ในคอร์สเรียนเนี่ยนะคะมันจะเป็นลักษณะของเลขตัวเลขวินนะคะเราก็เอาเลขที่เราได้เนี่ยเอามาวินนะคะซึ่งแอดมินยังไม่ได้ทำคลิปลงในคอร์สเรียนนะ แต่ถ้าว่างๆเนี่ยเดี๋ยวแอดมินจะทำคลิปนะคะเนาะในคอร์สลงในคอร์สเรียนนะคะถ้าเพื่อนๆได้ตัวเลขเนี่ยถ้าเพื่อนๆเอาไปวินเนี่ยมันจะไม่เป็นลักษณะของเลขล่าแบบนี้นะคะเนาะโอเคนะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ วิธีการใช้งานเนี่ยเราจะกรอกเลขนะคะลงในช่องสีแดงนะคะอันนี้แอดมินจะยกตัวอย่างให้ดูนะคะว่า สูตรที่20เนี่ย นะคะแตกทุกวันนะคะส่วนแต่ละรอบเนี่ยให้เพื่อนๆดูนะคะเดี๋ยวแอดมินจะบอกว่ามันแตกในรอบไหนให้เพื่อนๆจดในสมุดนะคะแล้วก็ลองสังเกตดูว่ามันจะแตกในรอบไหนบ้างแล้วเราจะเริ่มเล่นลักษณะยังไงนะคะอาจจะเริ่มตามตั้งแต่รอบที่10จนถึง30ถ้า30ไม่มาก็คือหยุด หรือว่าจะตามเฉพาะ รอบที่มันลงท้ายซ้ำๆนะคะอย่างสถิติเนาะลงท้ายด้วย7บ่อยๆอย่างเงี้ยนะคะเราอาจจะ ไปแทงในรอบที่7ประมาณนี้ อ่ะทีนี้นะเดี๋ยวแอดมินจะยกตัวอย่างนะคะในวันที่23นะคะก็คือ684551นะคะคลิกพื้นที่ว่างเนาะอ่ะเราได้เลขออกมาแล้วนะคะวิธีการสังเกตของแอดมินแอดมินจะดู3ตัวหน้านะเพราะว่าส่วนอื่นๆนะคะเป็นการเอามาลากแตกเนาะอ่ะแอดมินขออนุญาตไปไวนิดนึงนะคะวันที่23ที่ผ่านมานะคะมันไปแตกรอบที่37นะคะเราก็ไปล่าล่าล่านะ มันมาเข้ารอบที่37ตรงนี้นะคะเพื่อนๆแอดมินขออนุญาตไปไวด้วยนะ37ออกอะไรนะคะ37ออก0679 0679ตรงนี้นะคะแตกนะคะ เนาะ0679นะคะใครมีโปรแกรมก็ลองคำนวณดูนะคะทีนี้เรามาดูต่อนะคะวันที่24เลื่อนมาดูวันที่24กันบ้างนะคะวันที่24เนี่ยเราก็เอาผลรอบแรกมาคำนวณนะคะ ก็คือ54 23 83 542383 เนาะอ่ะเราได้ผลลัพธ์ออกมาแล้ว ก็คือตรงนี้นะคะ เดี๋ยวแอดมินจะเลื่อนให้ดูว่ามันไปแตกรอบที่เท่าไหร่นะคะ มันไปแตกรอบที่ 15 นะคะ งวดที่ผ่าน งวดวันที่ 24 เนาะ ก็คือแตกรอบที่ 15 8226 8221 ตรงนี้ 8221 ก็คือ 1822 ตรงนี้เห็นไหม เข้าไหม อันนี้คือผลของวันที่ 24 นะ ทับ 12 ทับ 66 นะคะ แตก 4 ตัวนะ 8221 นะคะ อ่ะ อันนี้คือตัวอย่างของวันที่ 24 นะ แอดมินขออนุญาตไปไวนะคะ เพราะว่าแอดมินเก็บสถิติไว้หมดแล้ว <laughs> นะคะ อ่ะ โอเค วันที่ 25 นะ เราเอาผลของวันที่ 25 มาบ้างนะ มันเข้าทุกวันนะคะ จริงๆ มันเข้าทุกวันนะ วันนี้มันก็แตกไปแล้วนะคะ อ่ะ ผลของวันที่ 25 เนี่ย เราก็เอา 4 ตัวของวันที่ 25 มากรอก อ่ะ ผลของ อ่ะ มัน refresh ตัวเองแป๊บหนึ่งนะ ผลของวันที่ 25 อย่าเพิ่งตาลายนะ ถ้าใครมีโปรแกรมก็ลองไป test ดูนะคะ ก็คือ 9264 นะ 926451 นะคะ อันนี้เป็นผลของวันที่ 25 เนาะ คลิกพื้นที่ว่างนะคะสำหรับวันที่ 25 เนี่ยนะ ผลไปแตกรอบที่ 17 นะ 17 นะคะ เห็นไหมลงท้ายด้วย 7 นะคะ แล้วก็เลื่อนมานะคะ รอบที่ 17 จริงๆ อ่ะ ผล 4 ตัวออกอะไรนะคะ ก็คือ 5296 นะคะ เราก็มาดู 5296 นะคะ แตกตรงนี้นะคะ เนาะ แตกรอบที่ 17 นะ 5296 นะคะ อันนี้เป็นผลของวันที่ 25 นะคะ อ่ะ ทีนี้มาดูวันที่ 26 กันบ้างนะคะ แอดมินอยากจะบอกว่าสูตรนี้เนี่ยเข้าเกือบทุกวันนะคะ เข้าเกือบทุกวันเลย ถ้าคุณจะเล่นเนี่ย ถ้าคุณวางแผนการเงินดีๆเนี่ย คุณก็กำไรนะคะ ถ้าแตกแล้วหยุดเลยนะคะ แตกแล้วหยุดเลย อ่ะ อันนี้เป็นผลของวันที่ 26 นะ มันเข้าทุกวันเลยนะคะเพื่อนๆ แต่เพื่อนๆต้องวางแผนการเงินดีๆนะ อ่ะ 07 นะคะ 5254 นะคะ โปรแกรมเนี่ยคุณสามารถไปคำนวณใช้เองได้เลยนะ อ่ะ โอเค วันที่26 เนาะ ผลแตกรอบที่ 6 เห็นไหม อันนี้ก็แตกไวนะคะ แตกไวนะ มาแตกรอบที่ 6 นะ ผลรอบที่ 6 ออกอะไรนะคะ 6488 เราก็มาดูนะ 6488 อยู่ตรงนี้นะคะ แตกรอบ 6 นะคะ64 88เห็นไหม นะคะเข้ากี่วันแล้วนะคะเข้า4วันนะคะ4วันแล้ว นะเรามาดู วันที่27กันบ้าง นะคะวันที่27นะ วันที่27นี่ถ้ามันแตกอีกก็5วันแล้วนะที่สูตรแตก4ตัวเข้านะคะ ก็คือ51 31 44นะคะส่วนใครที่ซื้อคอร์สเรียนนะคะเดี๋ยวแอดมินจะไปแจกเทคนิคนะคะในคอร์สเรียนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นของวันที่เท่าไหร่ วันที่27เนาะ วันที่27เนี่ยนะ วันที่27ผลมาออกรอบ59นะคะอันนี้งวดนี้นี่ตามไกลนะคะแต่มานะตามไกลแต่มาใครจะ เล่นอย่างเงี้ยแอดมินถึงบอกว่าถ้าคุณจะ save ทุนเนี่ยคุณก็เล่นไม่เกิน30รอบ นะคะหรือไม่ก็ ไปเข้าเฉพาะรอบที่มันแตกบ่อยๆนะคะอ่ะอันนี้ก็มาแตกรอบที่59นะ รอบ59นะคะผลออกอะไร6502ตรงนี้นะ6502ตรงนี้เห็นไหมแตกไหม แตกนะคะ รอบ59นะแตกรอบ59นะคะก็คือ6502เห็นไหมมีในเลขชุดนะคะใครมีโปรแกรมก็ลองไปคำนวณดู นะทีนี้เรามาดู วันที่28บ้างนะคะแอดมินขออนุญาตไปไวนะเพราะว่าเรา test นะคะหลายวันเนาะด้วยความที่มันเป็นยี่กีนะพอเป็นยี่กีเนี่ยโอ้โห test แบบเราต้องเก็บสถิติมาแล้วก็เอามายกตัวอย่างให้เพื่อนๆดูนะคะ วันที่28เนี่ยเราก็เอาผลรอบที่1มาคำนวณนะคะ28 29 73คลิกพื้นที่ว่างนะคะตรงไหนก็ได้นะคะเราได้ผลลัพธ์ออกมาแล้วนะคะเลขทั้งหมด10ชุดนะคะก็คือในตารางสีส้มตรงนี้เล่น24กลับนะคะหรือใครจะเล่นโต๊ดก็ได้วันที่28นะคะผลออกนะคะผลออกรอบที่27สังเกตไหมว่ามันจะไม่เกิน30รอบนะคะจากสถิติเดิมเนี่ย มันจะแตกก่อนรอบ30เนี่ยประมาณกี่งวดนะคะที่แอดมินยกตัวอย่างเนาะเดี๋ยวแอดมินจะสรุปให้ฟังตอนท้ายนะคะ ก็เอาเป็นว่า วันที่28นะคะผล นะคะแตกรอบที่27นะก็คือ 5611นะคะ5611ตรงนี้ นะคะแตกรอบ10 27นะคะ5611เห็นไหม4ตัว นะคะ เราตามกี่รอบแล้ว อันนี้เป็นรอบที่6แล้วนะคะที่เราแตกนะใครจะเล่นเนี่ยคุณต้องคำนวณทุนนะคะดีๆนะคำนวณความเสี่ยงของคุณดีๆนะคะเพราะว่าใช้เงินลงทุนเยอะนะคะ เนาะแล้วก็ ถ้าคุณรู้สึกว่าเลขในตารางนี้มันเยอะนะคะคุณสามารถคำนวณ เลขเด่นนะคะของแต่ละรอบก็ได้นะคะเช่นรอบนี้สูตรไหนที่เข้าเลขเด่นดีๆเด่นบนนะ แล้วคุณเด่น1เด่น2นะคะคุณก็มาดูว่าเลขชุดเลขวินของเราเนี่ยมีเลขเด่น1เด่น2ในแต่ละรอบนะคะชุดไหนนะคะคุณก็อาจจะไปเน้นเจาะตรงนั้นก็ได้ นะ โอเคนะไปต่อนะคะรอบที่29สำหรับวันนี้นะคะวันนี้ก็แตกไปแล้วเรียบร้อยนะคะก็คือกรอกนะคะ4ตัวก็คือ7003นะคะ36นะ ส่วนเนื้อหาไอ ตัวเนี้ยนะคะ คำนวณวิน4ตัวเนาะเดี๋ยวแอดมินจะเพิ่มเติมในคอร์สเรียนนะคะเพราะว่า สูตรเนี่ยเวลาเอามาเขียนเนี่ยมันเขียนยากนะคะเนาะพอมันเขียนยากเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยหลักการเนี่ยเราสามารถใช้เลขจุดทศนิยมออกมาเล่นก็ได้ นะคะซึ่งตัว Excel นะแอดมินก็ มันก็ดึงข้อมูลมายากนะคะเราก็ได้แต่นำเลขหลักๆเอามาเนาะซึ่งมันก็เข้าเหมือนกันนะคะ โอเคเรากรอกข้อมูลลงไปนะคะก็คือ70036นะคะรอบนี้มาแตกรอบที่23นะคะ เนาะวันนี้แตกรอบที่23นะคะไม่เกิน30รอบนะคะ นี่ออก6456นะคะเราก็มาดู6456ตรงนี้นะคะแตก23นะคะแตก6456ตรงนี้ เห็นไหม นะคะแอดมินสรุปเลยนะคะสรุปนะ ส่วนใหญ่นะ ส่วนใหญ่จากสถิติที่แอดมินเก็บมาให้เพื่อนๆเนาะมันจะแตกรอบ สรุปเลยแตกรอบคี่นะคะ คี่นะ เลขคี่ รอบคี่นะคะเวลาเราเห็นรอบคี่แล้วเราเอาสูตรนี้มาก็ได้มันก็จะลดต้นทุนของเราลงไปนะคะแล้วก็เล่นเริ่มเล่นนะคะรอบ10ไม่เกิน30นะคะหรือ ลงท้าย ด้วย7นะคะรอบที่ลงท้ายด้วย7แบบนี้ก็ได้นะคะเพราะว่าสถิติเนาะ สถิตินะคะ สถิติเนี่ยที่ สถิติที่แอดมินคำนวณเนาะเมื่อกี้เราแอดมินยกตัวอย่างให้7รอบเนาะ รอบหนึ่งเนี่ยแตกรอบ37นะคะ แตกรอบ15แตกรอบ17แตกรอบ6 59นะคะ59 27 23คุณสังเกตไหมว่าเลขรอบที่มันแตกเนี่ยมันจะ มันเป็นเลขคี่นะคะเนาะส่วนใหญ่เป็นเลขคี่เลย นะคะแล้วก็ยังลงท้ายด้วย7ด้วย นะคะลงท้ายด้วย7นะคะก็ประมาณนี้ เนาะ เอาเป็นว่าใครที่ดูคลิปนี้นะคะก็ลอง ศึกษาข้อมูลนะคะใครที่รับความเสี่ยงได้ก็ ลองใช้ ลองใช้ดู <laughs> ลองเทสดูนะคะเนาะโอเคนะสำหรับคลิปนี้แอดมินไปก่อนแล้วกันนะคะแอดมินก็มายกตัวอย่างให้ทุกคนได้ดูกันตามนี้นะคะสำหรับคลิปนี้แอดมินไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ